สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นก็มาดูของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวาน สองศูนย์เก้าศูนย์สี่ ก็ศูนย์สี่ก็มาเลยนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของดิฉัน ศูนย์สี่ นะคะ เขาก็มาพิเศษ ก็ได้ศูนย์สี่นะคะ สองศูนย์เก้าส่วนศูนย์เก้าก็ได้ชุดกันนะคะศูนย์เก้า นะคะ อันนี้มา ศูนย์สี่ ปกติศูนย์หนึ่งสองห้าห้า ดิฉันเน้นให้ที่ห้าก็มาห้าห้านะคะแต่ว่าในในชุดเจาะไม่มีนะคะ ในชุดเจาะไม่มี เพราะว่ามันเขาออกเบิ้ลนะคะ วี ไอ พี แปดหนึ่งสองห้าห้านะคะ วี ไอ พี ก็มาได้ ตัวนี้เป็นหนึ่งสอง ก็ห้าห้าก็มาตัวนี้นะคะ ห้านี้เด่นรวมศูนย์สี่ห้า ห้าห้ามาสองครั้งนะคะ ห้าห้า ศูนย์สี่นะคะ ก็ออกทั้งหมดเมื่อวานก็ได้ สองครั้งนะคะ ห้าห้าก็ไม่นับนะคะแต่เขาเป็นตัวเด่น อันนี้ ชุดสามตัว สองศูนย์เก้าพิเศษสองศูนย์เก้าก็ได้ตัวนี้นะคะ สองศูนย์เก้าได้ในชุดรองนะคะ ปกติศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองก็มาในชุดรอง นะคะ ส่วน วี ไอ พี ก็ไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ เด่น สามสี่เจ็ดแปดเด่นรวม สามสี่สามเจ็ดสามแปด สี่เจ็ดสี่แปด เจ็ดแปด นะคะ จะเน้นให้มากที่สุดก็สามเจ็ดแปด นะคะ สามเจ็ด สามแปด เจ็ดแปด และก็ แปดแปดนะคะอย่าลืมนะคะ แปดแปด อันนี้ก็เป็น สามตัว สามตัวเน้นให้ นะคะ แล้วก็สี่แปดอีกตัวหนึ่ง อันนี้ฉันไม่ระบายสีเพราะว่าดิฉันเน้นเน้นมากที่สุดก็คือสามแปดแปดเจ็ดแปดแปดแล้วก็สามเจ็ดแปด สามชุดนี้นะคะ ส่วนสี่แปดเขาก็เป็น ชุดวัดใจเหมือนกัน นะคะ นี้ชุดสามตัว จะเห็นว่าวันนี้แตกในวินน้อยมากนะคะ ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะคะวันนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เขาอาจจะมาตัวเดิมเหมือนเมื่อวานก็ได้ เป็นวันหยุดไม่มาตัวเดิมก็มาเบิ้ลนะคะ เลขวันหยุดนะคะก็ให้ ระวังไว้ด้วยนะคะ เอ่อสำหรับวันนี้ดิฉันแนะนำให้ใช้ในพิเศษกับปกตินะคะส่วน ส่วน วี ไอ พี นี่น้อยมากนะคะ วี ไอ พี ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่า ตัว ตัวอื่นจะมานะคะ ก็ในหนึ่งในหกในสองจะมานะคะเพราะ เพราะว่าเขามาออกชุดนี้มากเลย เข้ามา ในชุดหกหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่ง เก้าหนึ่งสองพวกนี้มากเลยนะ อันนี้ก็มาสองครั้งนะคะ หนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งสอง ที่ฉันดิฉันติ๊กไว้นี่คือเข้ามาสองครั้งเขาจะมาในในชุดอื่น มากกว่านะคะ ส่วนชุดสองตัวก็ก็มีโอกาสมาแต่แต่ในชุดสามตัวก็จะเปลี่ยนไปใน วี ไอ พี นะคะ จะเป็นชุดหกหนึ่งสองนี่มามามากหกสองศูนย์ นะคะ อันนี้เป็นชุดสองตัว นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ